ผ้าคลุมให้ด้วย คลุมตอน
เอ้ยมีที่วางแก้วด้วยเหรอ
อุ๊ยไฟดูด ได้ยินปะ
อืม
โอ้ยดูดมือมือปวดเลย หรือว่าติดฟิล์มมาใหม่ เราจะมา unbox กล่อง Tpartner เพราะว่าทริปของเรานั้นจะไปญี่ปุ่น เราก็ packing มาดูดีนะกล่องและนี่คือยี่สิบเก้านิ้วไซส์ก็เท่ากับเอวนี้เลย ในกล่องก็มีแค่ นี้เลย ซึ่งมีถุงผ้าคลุมให้ด้วยคลุมตอน
เอ้ยมีที่วางแก้วด้วยเหรอ
อุ๊ยไฟดูด โอ้ยดูดมือมือปวดเลย
อืม
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินเพี้ย
หรือว่าติดฟิล์มมาใหม่
ไม่รู้ มีที่วางแก้วด้วย
จะดูดอีกไหมเนี่ย หูจับ Soft Touch ดู ก็อันนี้ไม่ใช่รุ่นที่เป็นอลูมิเนียม ตอนแรกว่าจะซื้อรุ่นอลูมิเนียม แต่ว่าถ้ารุ่นอลูมิเนียมไปฟังรีวิวมาแล้ว มันดูสวยนะ มันก็ดูเป็นอลูมิเนียมจริงใช่ปะแต่ว่า พอมันไปโยนอ่ะ ขนส่งเดินทางบ่อยๆอ่ะ มันจะโดนอันนี้เจาะอันนี้เจาะ มันดูแบบไม่ยืดหยุ่น พอมันบุบแล้วมันบุบเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่เอาอลูมิเนียมดีกว่า เอาเป็นที่เป็นพลาสติก ปลอดภัยกว่า มันดูยืดหยุ่นได้กว่า มันก็มี ที่ใส่แก้วน้ำให้ได้ด้วย
อืม
นี่อย่างเช่นอย่างนี้ ชึ้ม ใส่แก้วน้ำ
อืม
น่าจะได้หลายไซส์อยู่ ถึงน่าจะได้แก้วกาแฟกาแฟน่าจะพอได้อยู่ ก็เดินทางก็แบบใส่แล้วก็ หิ้วเดินไปเดินมาได้นะ สะดวกดีเก็บ โอ้ปวดมือเลยอะไฟดูดไปแก
อืม
หูจับมันมีแค่สอง step คือ step ที่หนึ่ง step หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ เออ มีสี่ step หูจับปรับได้สี่ step แต่ว่ามันสูงสูงแค่นี้แหละ สูงแค่นี้ มาดูที่ด้านหน้ากัน ด้านหน้าคือที่แขวน มันสามารถแขวนอะไรได้บ้าง หล่นหายแน่นอน นี่แขวนกระเป๋าระหว่าง
ไม่ใช่กระเป๋าสะพายบา
น่าจะเป็นกระเป๋าสะพายบ่า แต่ว่าอันนี้ก็ได้นะ
อืมหักโบ๊ะ
มันดูแข็งแรงอยู่ เป็นอลูมิเนียมด้วยเนี่ย ก็ดูแข็งแรงอยู่
อืม
แต่ว่ากระเป๋าเป้น่าจะไม่ work ของเราก็คือรุ่น Sport Plus มันมีไซส์ก็คือยี่สิบหก ยี่สิบเก้า สามสิบสอง อันนี้คือไซส์ยี่สิบเก้า มาดูด้านข้างกัน ด้านข้างมีที่ชาร์จด้วย มีเป็นทั้ง Type C แล้วก็ ยู เอส บี เลย ชาร์จแบตจากในกระเป๋าได้ ก็ดีหน่อย จริงๆข้างนี้ก็มีที่เกี่ยวของอีกนะ ที่เกี่ยวกระเป๋าที่เกี่ยวถุงอะไรได้หมดเหมือนกัน โอเค แล้วก็วิธีการถอดล็อก ไม่ได้ปลดล็อกยากนะ แค่นี้เลย ปกติมันต้องเกี่ยว คล้องเกี่ยวแล้วก็ดึงกลับใช่ปะแต่นี้ไม่ต้องเลย
อืม
อันนี้แค่ดันล็อกแค่เนี้ย
อืม
เนี่ย ดันล็อกแค่นี้เลย
อืม
เปิดก็แค่กด กด กด
อืม
มันสามารถตั้งได้สองแนว มันมีขายางรองตั้งอยู่คือด้านนี้ กับขายางรองตั้งคือด้านนี้ อ่า โอ้ ไซส์มันก็ใหญ่นะ แต่ทำไมมันมาแบบซิปแตกก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ รูดปิดได้อยู่ สนิทอยู่
อืม
นี่ ขนาดมันก็กว้างใหญ่อยู่นะ นี่ก็เป็นสายชาร์จที่ไว้ออกตรงนี้
มันเป็น
ก็ถ้ามี power bank ก็เสียบ power bank ตรงนี้ ชึบ ก็เสียบเข้านี่ ชึบ พอดีเลย เก็บได้อันใหญ่กว่านี้ก็ใส่ได้โอ้ เข้านะ
อืม
ใช้ได้ ดูฟังก์ชันอื่นๆ คล้ายๆกำมะหยี่กำมะหยี่ มีซิปสองฝั่ง กระเป๋าด้านหน้ามันก็มีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าตาข่ายอย่างนี้ หนึ่งอัน
อืม
ไว้ใส่เสื้อเปียกได้อยู่นะ แต่ว่าใส่เสื้อเปียกทำไมเออ
ทำไม เออ
ก็ใส่พวกอะไรก็แล้วแต่เลย
ใส่เสื้อเปียก
ซิปก็ลื่นดี อันนี้ก็อีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปิดดูช่องใหญ่กัน <coughs> ช่องใหญ่มัน ก็มีแค่นี้ เพิ่งเห็นว่าข้อสังเกตของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีแค่สี่ล้อนะ ไม่มีล้อกลาง แล้วก็แต่ละล้อไม่มีเบรกด้วย
ตัวล็อก
ตัวล็อกเออ ตัวล็อกมันอะตัวเบรกมันอะไม่มี ใช่ แล้วก็รุ่นนี้ล้อมันไม่มีสปริงโชคด้วย เหมือนกันเลยสี่ล้อไม่มีเบรก นี่แหละ แปลกๆแฮะ จบการรีวิวกระเป๋า Tpartner รุ่น Sport Plus เท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวใบต่อไปกัน